ยินดีต้อนรับสู่ช่อง LUCKY เราจะมาเลือกดูคลิปช็อตกัน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดแล้วเป็นที่อะไรไม่ตอบแชทแล้วใจคนรอแล้วสับมันคิดบ้าง I'm a feeling call ในตอนที่ไม่เจอสมองก็เหมือนจะเป็นบ้าแต่มันไม่สู้แล้วก็ feel มันไม่กูเลยที่ตอบช้าบ้าง
แปะสติกเกอร์วันวาเลนไทน์
ใครคิดว่าสวยกดไลค์เลย
เดินตามสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี้สะดุดรักรักนั้นตอกย้ำเพราะได้สบตา ดูไปก็อ่อนหวานดูนานๆ
สองหนึ่งสองสองสองสี่ไม้จีหีสองสี่แปด ไม้เขียดแตดสองแปดสี่หกคอยกกดกสองหกสิบสองปีนี้ดีเหลือ
ซิริซิริเอาคาถาจีบสาวให้หน่อยซิริ
คาถาจีบสาว พุทโธ พฤหัสโธ ศุกร์โธ เสาร์อาทิตย์
ทำไมไม่ไปโรงเรียน แม่
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่ง
จะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารักไปหมด
หนุ่มบางปะกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคุณสวยจริงๆ
โอเคไหมครับคุณผู้หญิงหิวหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปกิน
ผมมีรถมากับผมบนถนนเดี๋ยวพาไปซิ่ง
ตอนที่ยิ้มทำผมเขินอาการแบบเนี้ยผมยังไม่ชิน
โอ้คุณผู้หญิงผมพูดจริงๆเวลาคุณยิ้มผมตายตรงนั้น
แต่งหน้า ทำผม
เอ โอ เอฟ ซี
ช้างของสมเด็จพระนเรศวรเล็กกว่าตั้งเยอะ สู้ไหวหรอ นั่นคือเจ้า พระยาชัยยานุภาพเลยนะ
อันตุข้าเป็นเพียงชายที่ย่างยี่สิบเอ็ดที่ช่างอาจหาญเคยได้คิดว่าจะพิชิตพยาคาแต่กลับต้องสิ้นชีวาช่างน่าเวทนาที่ดวงวิญญาข้ายังไม่อาจไปสู่ภพหน้าเมื่อเธอเข้ามาเหมือนได้เวลาปล่อยให้ข้าไป เป็นไปตามแผนทุกอย่างเป็นไปตามแผนพวกเรามาเต้นรำด้วยกันช่างสนุกอย่างนี้อย่างนี้จนกว่าจะรุ่งสางจนกว่าสติจะเลือนร่างภายใต้คมเขี้ยวเจ้าเขาผู้ยิ่งใหญ่อันตุ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่ง
จะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารักไปหมด
หนุ่มบางปะกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคุณสวยจริง
สวัสดีครับคุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
ๆหากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่ง
จะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารักไปหมด
หนุ่มบางปะกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคุณสวยจริง
โอเคไหมครับคุณผู้หญิงหิวหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปกิน
ผมมีรถมากับผมบนถนนเดี๋ยวพาไปซิ่ง
ตอนที่ยิ้มทำผมสวัสดี
ฮัลโหลตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้างติดต่อบริ
คุณผู้ชมเคยนั่ง
ฮัลโหลตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้างติดต่อโอเปอเรเตอร์กดเก้าเชี่ยจริงปะเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้เรามีพัสดุคุณยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน
อ๋อ พี่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคน
มั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวล
คุณผู้ชมเคยนั่งไถ
ไม่มีคอมเมนต์ของป๋า ไม่เป็นไรเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ไม่มีคอมเมนต์ของป๋า ไม่เป็นไรเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ไม่มีคอมเมนต์ของป๋า
นี่คือพ่อเราที่ไม่เคยเห็นสีสัน นี่คือพระอาทิตย์ตกดินที่พ่อเห็น ส่วนนี่คือที่เราเห็น หลายเดือนก่อน
ถ้าคุณชอบเพลงนี้
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย
ผมคิดว่าคุณก็น่าจะชอบเพลงของวงในยุคปัจจุบันที่ทำเพลงย้อนยุคพวกนี้ไม่แพ้กันเลย ห้องพร้อมแล้วครับ
One day one day
ฉันมี
กูรักมึงมึงมาเป็น
สองสามไป
Yeah.
มันจะมีเพื่อนคนนึง
พี่ชายหนูบอกไอ้เต้าความรัก
ผมเป็นตัวร้ายในนิทานทุกเรื่อง คนมองเราว่าเลว
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานให้เงินไหลน้องให้ทอง
ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอ ดอกไม้พลันลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจ หา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้า แม้ ในวัน
ใบมีดนี้จริง ๆ แล้วมันกำลังหมุนเร็วกว่าที่คุณคิด ถึงแม้ว่าในตอนนี้นั้นมันดูเหมือนว่า
ยินดีต้อนรับเพื่อนพี่น้องชาวผี ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ แต่ว่ามีมนุษย์แฝงตัวอยู่ใน
แอบมองเธออยู่ในปาร์ตี้มันมีสิ่งแปลกปลอม
เอ็ดที่ช่างอาจหาญเคยได้คิดว่าจะพิชิตพยาคาแต่กลับต้องสิ้นชีวาช่างน่าเวทนาที่ดวงวิญญาข้ายังไม่อาจไปสู่พบหน้าเมื่อเธอเข้ามาเหมือนได้เวลาปล่อยให้หาไป เป็นไปตามแผนทุกอย่างเป็นไปตามแผนพวกเรามาเต้นรำด้วยกันช่างสนุกอย่างนี้อย่างนี้จนกว่าจะรุ่งสางจนกว่าสติจะเลือนร่างภายใต้คมเขี้ยวเจ้าเขาผู้ยิ่งใหญ่เอ็ดที่ช่างอาจหาญ
แม่ผิงโซเซไปส่งหนูไปโรงเรียนหน่อย น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะงอหน่อยได้ไหมคนดีอย่าเดินหนีฉันไปไกล น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใครมีแค่เธอคนนี้จะรู้ใช่ไหม เป็นของเธอทั้งใจ น่ารักแบบนี้เป็นของเธอหรือเปล่า
ตอนนี้นะที่มีคน ผมก็ต้องเรียน มะเขือที่เปิด
แป๊บนึงกินทอดไข่ก่อน
นาน
แป๊บนึงกินก่อน
ฉันก็พอจะรู้จะไม่
มึงเป็นฝรั่งเหรอ Yes. ไหนมึงลอง speak ให้กูฟังดิ สีแดง Red. สีดำ Black. สีเหลือง Yellow. หลังหกโมงเย็น เย็นแล้ว มะม่วง Mango. มีด อีโต้ เตา อังโล รถกระบะ วิโก้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเชื่อละ ชัดเลย คนไทยสัตว์มึงเป็นฝรั่งเหรอ
โอ้ยหิวข้าวเฮ้ยอะไรหอมๆอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
俺の名はかまど炭治郎だ。
ยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึง ยืน
อ่าครับ
ยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้และแม้ Don't know why
พี่หมีขอรหัส Wi-Fi หน่อยดิ
Six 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 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้
ต่อไปพูดคำว่าอานะครับ อ้ายมันก็ตะโกนเกินไปแล้วจะให้ผมออยังไงล่ะครับนี่ดูที่หมอทำนะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็
เมลอนอีเมลอนเมลอน
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกตอกสิฉอยเวลาแทงนมให้ผมคุณใสอ่ะเวลาไปเจอเมลอนอ่ะผมอยากกดอ่ะทำไมถึงกดไลค์อ่ะชวนจ้าข้างหูอยู่จ้าที่จ้าสักทีได้ไหมอ่ะโอ้ยจริงน้องน้อยอ่ะเสียวท้องน้อยอ่ะนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอ่ะเต้นแล้วเอวมันลิ้นกับรอยอยากจับเมลอนมาซอยอ่ะแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอ่ะเป็นเลยกระปอยเป็นเลยกระปอยปิงกี้เน็ตอ่ะเป็นยี่เมลอนคนซอยผมรักเมลอน
เมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
นี่มัน
เมลอน
ไม่มีใครสามารถชนะ
แต่หากยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนแค่รักให้เกียรติกันหน่อย ไม่ต้องรอที่เธอนั้นบอก
ไปกลับบ้านกัน
หมายถึงกูจะกลับบ้านแค่คนเดียวนะไอสัตว์ใครที่ไม่ได้มากับกูก็ไม่ต้องสารแหน่ขึ้นรถมาไอเหี้ยกูมาของกูคนเดียวไม่ต้องสารแหน่ตามกูมา ไปกลับบ้านกัน หมายถึงกูจะกลับบ้านแค่คนเดียวนะไอสัตว์ใครที่ไม่ได้มากับกูก็ไม่
อยู่ว่าตอน
ไอ้ไอ้นี่
สิบเพลงที่กลายเป็นมีม อี พี สอง หก พี เอส วัน Startup
ชอบชอบชอบ
เจ็ด มิสเตอร์ Bombastic
Mister Bombastic, bomba fantasta, გონებას მისმის იზომებს რომ გაცდა, ვიხოთ მამოკლა როგორ ჭოკოს.
แปด ชิงชิงฮางชี
มีมทีม ชอบ เอาไปร้อย
เก้า Peaches
Peaches, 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 peaches.
ที
Ah, oh, yeah.
สิบ Gas Gas Gas
Skibidi dum dum yes yes เธอสวยน่ารักแถมตรงสเปคขอไลน์ได้ไหมไม่ได้คุยเรื่องเซ็ก Skibidi dum dum yes yes มาเที่ยวข้อสอบที่บ้านฉันไหม Skibidi dum dum กัน all night ทำไมต้องกลัวฉันไม่อันตรายรับรองว่าเธอไม่มีอันตราย Oh Skibidi dum dum yes yes เธอสวยน่ารักแถมตรงสเปคขอไลน์ได้ไหมไม่ได้คุยเรื่องเซ็ก Skibidi dum dum yes yes ตาลงลอยเรากับความฝัน Skibidi dum dum เราไปด้วยกัน Round and round we create a scene Skibidi dum dum จะมีเธอและฉันทางของเราเอง
เฮ้ยทุกคนดูนะเดี๋ยวผมพาไปดูอะไร ผมมีช่องแล้วแต่ นะ ดูนี่กูกับพวกมึงอะ ช่องผมนะผู้ติดตามว่าคนเจ๊ สอง ในที่สุด อย่าลืมมากดติดตามช่องผมด้วยผู้ติดตามห้าคน